เผยข้อมูล realme C61 ผ่านการรับรองจากกสทช แล้ว พร้อมเผยสเปคแบต 5,000 มิลลิแอมป์เตรียมเปิดตัวที่ไทยเร็วๆนี้ ก่อนหน้านี้ทาง realme ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นกลางของแบรนด์ อย่าง realme C63 ไปแล้วนะครับ ล่าสุด realme C61 ที่เป็นรุ่นเล็กของแบรนด์ ก็เตรียมที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้แล้วครับ หลังจากที่ได้ผ่านการรับรองจากกสทช ที่ไทย รวมถึง BIS ของอินเดีย และ FCC แล้วครับ โดย realme C61 รุ่นที่ผ่านการรับรองในไทย จะเป็นโมเดล RMX 3930 แต่สเปคต่างๆ ก็ไม่ได้เผยออกมานะครับ แต่ใน BIS ก็มีการเผยออกมาบางส่วน คือการให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์และจะมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 14 ครอบทับด้วย realme UI ตัวเครื่องรุ่นนี้จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 188 กรัม มีขนาดตัวเครื่องอยู่ที่ 167.62 คูณ 76.67 คูณ 7.84 มิลลิเมตร รองรับเครือข่าย 4G รองรับ Wi-Fi 5AC นอกจากนี้ realme C61 จะใช้ชิป Unisoc T612 ใช้ GPU Mali G57 รองรับการชาร์จเร็ว 45 วัตต์ SuperVOOC และให้กล้องหลัง 50 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้า 8 ล้านพิกเซลครับ